นี้ก็ได้โอกาสดีๆอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ ISUZU MUX ปี 2023 คันนี้นะครับนำรถเข้ามาติดเป็นตัวของพรมใยไวนิลนะครับของ Back Liner แต่วิธีการเลือกสีนะครับ เราสามารถเลือกได้ดังนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าบนรถเนี่ยจะมีสีน้ำตาล สีช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็สีดำ แต่ลูกค้าบอกว่าเขาอยากได้สีตุนๆที่มันจะ ดูแลรักษาง่ายนะครับ ก็เลยแนะนำว่าเป็นสีเทาแบบนี้เลยครับ ตัวนี้นะครับเป็นเขาเรียกใยไวนิลของ Back Liner ซึ่งตัวเนี้ย มันทนมากๆ ผมขายตั้งแต่ผมยังเด็กอะครับ แล้วตัวเนี้ยลูกค้าบางคนใช้ได้ถึง 7-10 ปีเลยนะ มันอายุการใช้งานนานมากๆ แล้วก็เป็น PVC อายุการใช้งานก็เลยสูงมากๆครับ ส่วนการติดตั้งเป็นยังไงบ้างครับ การติดตั้งนะข้างล่างมันจะเป็นคล้ายๆปุ่มอย่างเงี้ยครับทำให้ผมไม่ขยับนะครับ แล้วก็สามารถจับกับของกระคู้ตัวรถได้แบบนี้ อันนี้คือข้อดีนะครับ Full Option คือการที่เขาทำให้มันเต็มระบบนะ ข้างๆทั้งหมดนะครับ เวลาเราขยับตรงไหน มันก็จะไม่เปื้อนนั่นเอง พอเราใส่สีเทาแบบนี้ลงไปนะครับ มันทำให้ รถดูสว่างมากขึ้นจริง ๆ นะครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวผมเปิดตัวนี้ให้ดูนิดนึง นะครับ ข้างล่างก็มีครบแบบนี้เลยครับ สวยๆ เต็มๆแบบนี้เลย ใครกำลังหาพรมที่มันดูแลง่ายนะครับ เป็นภูมิแพ้หรือเลี้ยงสัตว์นะพรมตัวเนี้ยก็จะเหมาะกับการใช้งานมากๆครับ ส่วนข้างหลังก็จะประมาณนี้ นะครับ อีกหนึ่งจุดที่สำคัญมากๆนะ ที่หลายๆ คนชอบมองว่าเฮ้ยพรมใยเนี่ยมันเหมือนกัน แต่ว่าการที่เราปั๊มรวมลงมา แล้วใช้ใยสังเคราะห์พิเศษเนี่ย มันทำให้ขนมันไม่หลุดอะเวลาเราซื้อตามตลาด หรือซื้อแบบเกรดทั่วไปอะเวลาเราใช้ไปมันจะหลุดเป็นดวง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 ไม่สวยไอ้พวกเนี้ยไม่หลุดเลย น้อยมากๆ โอกาสหลุดยากมากๆ แล้วก็ทนมากๆด้วยนะ ยังไงต้องขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ